สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่อง ไม่ละอาย โรมบทที่หนึ่งข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเรา พูดกับเราด้วยกันอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับ ก่อนจะดูพระเจ้าพระเจ้านะครับ วันนี้โอ้จะเล่าก่อนวันนี้ไปทำบัตรประชาชนมานะครับ แต่ว่า มีบัตรประชาชนแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะโชว์นะครับ บางคนทำบัตรประชาชนเนี่ย อาจจะอายเรื่องอายุนะครับ ผมขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ คนที่ทำบัตรประชาชนให้น้องคนนี้ครับ ทำประชาชนให้เขาเห็นอายุแล้วเขาเรียกเราว่าพี่โอ้โหขอบคุณพระเจ้าครับ อันนี้ไม่ละอายเลยต้องโชว์นะครับ แต่ว่าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าอีกเรื่องครับ ต้องโชว์อันนี้ก่อน โอ้โห เป็นไงครับ จาก คำ คำทิพย์ <laughs> ประจำวันวันก่อนนะครับ แนะนำตัวใช่ไหมครับ ทุกคนแนะนำตัวหมดดีมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ สวัสดีค่ะ ชื่อสุรีค่ะ อันนี้พี่สุรีนะครับ แล้วก็สวัสดีค่ะ นี่คือพี่เอมิลี่นะครับ ก็แนะนำตัวนะครับ แล้วก็ คุณป้า ป้าซูนะครับ ใช่ไหมครับ ป้าซี่ซูซี่นะครับครับ แนะนำตัวด้วยนะครับ ว่าอยู่ที่นางรองบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ คุณดารานุชนะครับ ชื่อดารานุชนะครับ อยู่เตาปูนไมตรีจิตนะครับ แล้วก็มีภาระใจเรื่องเด็กเยาวชนนะครับ โอ้โหนะครับ แล้วก็คุณเกียงไกรนะครับนี่อยู่ข้างล่างนะครับ มีหลายคนครับ คุณกรุณานะครับ แนะนำตัวขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการแนะนำตัวกันมาครับ แล้วก็เราก็จะแนะนำตัวกับคนอื่นต่อไป เพราะเราไม่ละอายครับ วันนี้มาดูพระเจ้าพระเจ้าเรื่องไม่ละอายด้วยกันนะครับ ในโรมบทที่หนึ่ง ข้อ ผมเปิดฉบับนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ โรมบทที่หนึ่งข้อสิบหกถึงสิบเจ็ดบอกอย่างนี้ครับว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเพื่อทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด พวกยิวก่อนและพวกกรีกด้วย เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมซึ่งเกิดมาจากพระเจ้าก็ได้สำแดงออกโดยความเชื่อและเพื่อความเชื่อตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อนะครับเราจำได้ไหมครับว่าเมื่อไม่กี่น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ ที่เราดูในฮาบากุบทที่สองข้อสี่นะครับ คนชอบธรรมจะดำรงชีวิตโดยอยู่โดยความเชื่อนะครับ แล้วก็นี่เป็นการแสดงออกมาครับ คนชอบธรรมดำรงชีวิตโดยความเชื่อก็คือเขาจะไม่ละอาย ไม่ละอายเรื่องอะไรครับ เรื่องข่าวประเสริฐครับ ไม่ใช่เรื่องอายุของเขาหรือเรื่องอะไรครับ เพราะว่าพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่า เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่ละอายครับนั้นวันนี้ก็เลยนึกถึงโอกาสที่ได้ไปเจอ น้อง น้อง ผมลืมชื่อแล้วดูสิผมเป็นโรคความจำไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมอ่านชื่อในนี้นะครับ ชื่อ ชื่ออะไรนะ น้องอิฟครับน้องอิฟโอ้โหครับขอบคุณพระเจ้าที่เขียนไว้นะครับต้องจดไว้ด้วยนะครับกลัวลืม เจอน้องอิฟนะครับที่สถานทูตนะครับ กงสุลไทยนะครับแล้วก็ไปทำบัตรประชาชนนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเพราะว่าน้องอิฟทักผมขึ้นมาเลยนะครับว่า เป็นคริสเตียน เพราะว่าในบัตรประชาชนเราต้องคนทุกคนต้องเขียนใช่ไหมครับดังนั้นน้องอิฟน้องอิฟทักมานะครับเราก็เลยได้คุยกันนะครับเวลาระหว่างคุยกันก็ได้หนุนใจกันแล้วมีโอกาสอธิษฐานเผื่อกันด้วยนะครับแล้วก็ทำให้รู้ว่าน้องอิฟเป็นคริสเตียนนะครับแล้วก็ อยู่คริสตจักรที่หนึ่งนะครับคุณแม่รับใช้พระเจ้าอยู่ที่นั่นเชียงใหม่นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็การที่เราคุยกันก็ทำให้น้องที่อยู่เคาน์เตอร์ข้างๆนะครับคงจะได้ยินเรื่องพระเจ้านะครับแล้วก็ น้องอีฟเองก็บอกนะครับว่าปกติเขาก็จะดูนะครับว่าใครเป็นคริสต์นะครับแล้วก็ทักทายกันหนุนใจกันครับผมก็เลยบอกน้องอีฟว่าต่อไปนี้ เราประกาศเลยนะครับเราจะไม่ละอายในเรื่องข่าวประเสริฐถูกไหมครับเราจะประกาศเพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชนะครับดังนั้นวันนี้เราก็อธิษฐานด้วยกันเราก็ประกาศให้เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ ผมรู้ว่าที่นั่นมีคริสเตียนอยู่แค่คนสองคนเองนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ การที่เราไม่ละอายในข่าวประเสริฐเราก็พูดเรื่องข่าวประเสริฐนะครับแล้วเราก็ทำให้คนอื่นได้ยินเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่าไม่ละอายเพราะว่าข่าวประเสริฐเป็นครับเป็นฤทธิ์เดชผมอยากให้ดูฉบับ เข้าใจง่ายนะครับเขาใช้คำนี้ครับว่า ผมไม่ละอายเกี่ยวกับข่าวดีนี้หรอก เพราะว่าข่าวดีนี้เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะช่วยชีวิตทุกคนที่ไว้วางใจให้รอด ช่วยพวกยิวก่อนและต่อมาก็จะช่วยคนที่ไม่ใช่ยิวด้วย เพราะในข่าวดีนั้นพระเจ้ากำลังเปิดเผยให้เห็นว่าพระองค์ทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ เพราะพระเจ้าแสดงความซื่อสัตย์ของพระองค์ให้เห็นก่อนคนจึงไว้วางใจในพระองค์เหมือนกับที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่าคนที่พระเจ้ายอมรับจะใช้ชีวิตด้วยความไว้วางใจครับนี่เป็นข้อความที่พระเจ้าให้เราพูดออกมาเลยนะครับว่าเราไม่ละอายเกี่ยวกับข่าวดีครับ เราไม่ละอายเกี่ยวกับข่าวประเสริฐหรอกครับ เราจะพูดเรื่องข่าวประเสริฐเพราะข่าวประเสริฐยังไงครับเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าครับ เป็นฤทธิเดชที่พระเจ้าให้ มาเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราเราจึงต้องพูดเรื่องข่าวประเสริฐนี้ให้ทุกคนฟังครับ และวันนี้ขอบคุณพระเจ้าครับ เราถ้าเราเจอพี่น้องคริสเตียนเองครับเราก็หนุนใจกันด้วยกันพูดข่าวประเสริฐของพระเจ้าครับวันนี้ผมเจอพวกคุณครับพวกคุณก็หนุนใจผมด้วยกันส่งข้อความมาครับแนะนำตัวใช่ไหมครับนั้นวันนี้อยากให้คุณได้มีโอกาสไปพูดเรื่องพระเจ้ากับคนอื่นสิครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังครับว่าคุณได้ไม่ละอายและได้พูดเรื่องพระเจ้าอะไรบ้างครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับถ้าเราได้เจอใครสักคนหนึ่งนะครับในขณะที่เราประกาศเรื่องพระเจ้าและเขาเองก็หนุนใจเราชอบสิ่งที่เราทำเราก็ขอบคุณพระเจ้าครับเราก็หนุนใจเขาครับ เพราะเพื่อให้รู้ว่าทุกคนนะครับกำลังร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ครับ ผมแอบแอบถามน้องอิฟนะครับว่า น้องอิฟถามว่าไปคริสตจักรที่ไหนใช่ไหมผมก็ตอบว่าไปแฮปปี้ร็อคครับน้องอิฟบอกว่าเคยได้ยินชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับว่าเราเองประกาศเรื่องของพระเจ้าแล้วก็สิ่งที่เราทำนะครับมีคนเห็นนะครับมีคนได้ยินถึงนะครับ แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะอวยพรงานของพระองค์ที่ผ่านชีวิตของเราทุกคนนะครับนั้นวันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราไม่ละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ แต่ในทางกลับกันเราจะพูดมากขึ้นมากขึ้นที่จะพูดเรื่องของพระองค์ให้คนอื่นจำนวนมากมายได้ยิน พระเจ้าใช้เราใช้ปากของเราที่เป็นเครื่องมือพระองค์ในการพูดข่าวประเสริฐของพระองค์ต่อไปให้ผู้ฟังทุกคนที่จะมีกำลังขึ้นและได้รับการหนุนใจเมื่อเขาได้พูดข่าวประเสริฐของพระองค์และให้คนที่ได้ยินได้ฟังนั้นได้มีโอกาสต้อนรับพระเยซูคริสต์และหันกลับมาหาทางที่ถูกต้องพระองค์เจ้าข้าเวลานี้เราขอพระองค์ทรงโปรดหนุนใจเราทุกคน ที่จะมีความชื่นชมยินดีเมื่อเราได้ เจอกันเมื่อเราได้พูดคุยถึงเรื่องพระเจ้าด้วยกันวันนี้ขอพระเจ้าหนุนใจพี่น้องทุกคนในการ ที่จะประกาศข่าวประเสริฐต่อไปเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ